เรื่องราวของคนตัวจิ๋วก็ได้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับหลังจากที่เราได้เข้ามาในโลกแห่งต้นหญ้าและได้ผจญภัยต่างๆมากมายแถมเราก็สามารถทำภารกิจแรกที่เราต้องไปค้นหาข้อมูลจากแลบต้นเบอร์รี่มาได้สำเร็จแต่ภารกิจของเราตอนนี้มันก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับและในวันนี้ผมก็จะไปตะลุยแลบใหม่กันนั่นก็คือแลบใต้น้ำนั่นเองและไปดูกันซิว่ามันจะร้อยขนาดไหนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย การเดินทางของคนตัวจิ๋วสยิวกิ้วของเราก็ได้เดินทางมาถึงวันที่สิบหกซึ่งวันนี้พี่แกกับเพื่อนก็อยากจะออกล่าแมลงตัวใหม่กันนั่นก็คือแมลงตดปูดปาดนั่นเองทำให้เราได้ลงมาที่สนามหญ้าจากนั้นเราก็มายิงใส่แมลงตดนั้นเลยละเว้ยแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเราไม่มีหน้ากากกันแก๊สพิษมันก็ทำให้ผมนี่ดมตดจนตายห่าตายโหงไปเลยล่ะครับ <laughs> ใส่ที่ตดมินจังเลยซึ่งตอนนี้ผมนะก็อยากได้หน้าไม้มากๆเพราะว่าไอ้ธนูตอนนี้ damage ของมันก็อ่อนดอยซะเหลือเกินนะครับแต่วัสดุสำคัญที่เราใช้ในการ craft มันนั่นก็คือขนอีกาทำให้ผมได้มาแถวๆพุ่มเบอร์รี่กันอีกครั้งและที่นี่มันก็มีขนอีกาอยู่จริงๆด้วยทำให้เจ้าสีนั้นรีบเก็บมันมาเลย โอ้ได้มาแค่ชิ้นเดียวเองอะและในระหว่างทางกลับบ้านผมก็มาเก็บดินเหนียวเผื่อๆเอาไว้ด้วยล่ะครับจากนั้นผมก็รีบจำเอากลับมาที่บ้านและได้เอาดินเหนียวไปใส่ในจุดที่เราวางโครงเอาไว้เพื่อที่เราจะเริ่มทำเครื่องทอใยและผมก็จะสร้างที่โหนใหญ่นั่นเองพี่แกก็ได้วิ่งเวียนเวียนแบบนี้อยู่สักพักนะครับและแล้วมันก็ได้เวลาแล้วล่ะที่เราต้องสร้างบันไดให้สูงขึ้นไปเพื่อให้ง่ายต่อการโหนใยล่ะครับซึ่งไอ้ที่โหนใยนี้มันก็เกี่ยวกับระดับความสูงด้วยนะเพราะว่าถ้าเราสร้างมันต่ำเกินไปเราก็จะโหนใยช้าเรงงี้ด้วยนะฮะทำให้คืนนั้นทั้งคืนผมกับเพื่อนก็ช่วยกันสร้างบันไดนี้กันทั้งคืนเลย และในเช้าของวันที่สิบเจ็ดบันไดที่เราสร้างเอาไว้มันก็สูงเยอะขึ้นใช้ได้เลยล่ะครับและเมื่อสร้างไปสร้างมาผมก็คิดว่าพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันมันน่าจะสูงพอประมาณแล้วเลยเนาะผมก็เลยลงมาเก็บแผ่นหญ้านั้นอีกครั้งและได้เอามันมาสร้างเป็นพื้นที่ยอดสุดของบันไดนี้กันเลยล่ะครับ และเมื่อสร้างเสร็จผมก็ได้ส่องกล้องดูแล้วฮะและเราก็ได้เห็นอะไรบางอย่างซึ่งไอ้ปราสาทนั้นมันก็คืออัปเดตใหม่ที่ผ่านมานี้เองและเราก็ยังไม่เคยไปสำรวจมันเลยแถมมันก็มีอีกหลายจุดเลยนะครับที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจบางทีเกมนี้อาจจะถึงสองร้อยวันเลยก็ได้นะครับเนี่ยฝากดูกันเยอะๆด้วยล่ะและเมื่อสร้างมาได้เสร็จกันแล้วผมก็ได้มาคราฟที่โหนใหญ่ขึ้นมาแต่เรานั้นก็ต้องสร้างจุดเชื่อมต่อทั้งต้นทางและปลายทางด้วยนะฮะแต่ก่อนที่จะทำมันพี่แกก็มาขอเคลียร์กับโจทย์เก่าของเรานั่นก็คือเจ้ายุงหน้าส้นตีนละเว้ย ไปแล้วไปแล้วเออ และเมื่อฆ่ามันได้เราก็ได้ทั้งเหล็กในและถุงเลือดมาจากมันด้วยล่ะครับจากนั้นเจ้าซีของเราก็ได้เดินทางไปยังพุ่มเบอร์รี่ครับและผมก็ได้มาวางจุดปลายทางที่โหนใหญ่เอาไว้แต่ตอนนี้วัสดุของเรามันก็ยังไม่เพียงพอทำให้ในระหว่างนั้นผมก็ได้ขึ้นมาบนต้นเบอร์รี่กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะฟาร์มใยแมงมุมกันล่ะครับทำให้พี่แกนี่ฟันกันอย่างกระหน่ำเลยเว้ยซึ่งเมื่อเราฆ่าลูกแมงมุมได้เราก็จะได้ใยมาจากมันด้วยหนึ่งชิ้นนะฮะทำให้พี่แกได้ฟาร์มแบบนี้กันทั้งคืนเลย จนเรานั้นสามารถสร้างเครื่องโหนใยนั้นได้สำเร็จแต่มันก็ต้องใช้ใยแมงมุมอีกเยอะเพื่อที่จะให้มันใช้งานได้จริงๆนะครับในวันต่อมาพี่แกก็วิ่งมาแถวๆหน้าพุ่มเบอร์รี่กันอีกครั้งและมันก็มีขนอีกาอยู่ที่นี่ด้วยแต่ผมก็ไม่สามารถเก็บมันได้นะครับเพราะว่าขวาน วี สอง ของเรามันก็พังไปแล้วละมึงผมก็เลยรอให้เพื่อนของเรามาฟันมันจนเราสามารถเก็บขนอีกามาเพิ่มได้ล่ะครับและในตอนที่เรากำลังจะกลับบ้านพี่แกก็มาจ้าเอกับตัวด้วงแล้วไว้และเราก็ได้ตบมันด้วยขวานซิ่งอย่างเมามันจนเราสามารถค้ามันไปได้แถม quest ของเราก็ผ่านได้ด้วยล่ะครับเออลืมบอกไปอะนะว่าเราไม่ได้มีเพียงแค่ quest ใหญ่แต่มันก็มี quest เล็กๆน้อยๆที่เมื่อเราผ่านมันได้พี่แกก็จะได้พลังวิทยาศาสตร์มาด้วยอะไรงี้นะครับผมก็รีบกลับมาที่บ้านต้นโอ๊กของเราและก็ได้เอาของต่างๆมาเก็บมาไว้รวมถึงการเริ่มทอใยแมงมุมที่เราหามาได้ด้วยและในช่วงค่ำๆของวันนั้นผมก็ลงมาฟาร์มลูกโอ๊กเพิ่มกันด้วยนะครับเผื่อว่ามันต้องใช้ในการสร้างอุปกรณ์ของเราและแล้วในตอนนี้ผมก็สามารถ craft หน้าไม้ได้แล้วสำเร็จแถมพี่แกก็สามารถโหนใยไปยังพุ่มเบอร์รี่ได้แล้วด้วย ไรอย่างแรงไปเลยคือมันก็ดีมากๆเลยนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลากับการเดินฝ่าดงแมลงกันอีกแล้วเนาะในวันที่ยี่สิบพี่แกก็ได้กลับมาแถวพุ่มเบอร์รี่เพื่อที่เราจะฟาร์มของจากพวกแมงพ่นขี้ละครับแต่เจ้าตัวนี้ damage ของมันก็แรงใช้ได้เลยแถมพวกพี่แกก็มารุมเราด้วยทำให้ผมต้องสู้ไปหนีไปกันเลยทีเดียวแต่ขนาดนี้แล้วนะกูยังขิดนะครับบอกเลยอ่ะ พี่แกก็ได้กลับไปสู้กับมันอีกรอบและเราก็สามารถล้างบางพวกแมงพ่นขี้แถวนั้นได้ทั้งหมดเลยล่ะครับจากนั้นพี่แกก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้านเพื่อที่เราจะดูของในโต๊ะว่าพอมีอะไรสามารถ craft ได้บ้างนะครับและผมนั้นก็อยากได้ชุดเกราะต่อทองมากเลยเพราะว่าชุดนั้นมันสามารถบล็อกได้โคตรดีเลยล่ะฮะทำให้พี่แกได้เริ่มออกล่าเจ้าต่อทองกันเลยเจ้าสีของเราก็ได้มายิงใส่เจ้าต่องอยแถวบึงน้ำแต่เจ้าต่อทองมันก็โคตรอึดมากๆเลยล่ะครับจนเราต้องล่าถอยกันเลยทีเดียวเชียว สู้ไปดอกธนูกูจะบดเอาเนาะและต่อไปมันก็ได้เวลาแล้วล่ะครับที่เราจะเริ่มทำภารกิจกันแล้วซึ่งภารกิจที่ว่านั้นก็คือการไปเอาชิปในแลบน้ำที่หายสาบสูญนั่นเองแต่เราก็ต้องมีอุปกรณ์ดำน้ำซะก่อนนะฮะแถมตอนนี้เรายังไม่มีวัสดุที่ใช้ในการสร้างมาเลยสักชิ้นเดียวพี่แกก็เลยกลับมาเตรียมอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนิดหน่อยจากนั้นผมก็ได้มุ่งหน้าไปยังบึงน้ำนั้นทันทีและเมื่อมาถึงผมก็ได้ลงมาเก็บพวกขี้ผึ้งใบบัวที่มันติดอยู่ตามใบบัวนะครับเพราะว่ามันคือหนึ่งในวัสดุที่ใช้ในการค้าเครื่องช่วยหายใจของเรานั่นเองมันก็ทำให้เจ้าสีดำผุดดำไว้แบบนี้อยู่นานใช้ได้เลยแหละและเมื่อได้ของมากันเยอะแล้วผมก็รีบจะมาเอากลับไปที่แลบใต้ต้นโอ๊กกันก่อนเลยเพราะว่าเราจะมาเรียนรู้มันนั่นเองนะครับจากนั้นผมก็ได้ craft มีดใต้น้ำที่มันจะสามารถฟันใบหญ้าใต้น้ำได้วันแล้วพี่แกก็ได้ดำมุดลงไปในน้ำกันอีกครั้งเลยซึ่งในระหว่างการดำน้ำนี้ผมก็ต้องมาอยู่แถวต้นไม้ฟองอากาศด้วยนะฮะเพื่อที่เราจะมีอากาศหายใจต่อไปได้เพราะว่าถ้าอากาศเราหมดพี่แกก็จะตายอย่างอนาถแน่นอนผมก็ลงมาฟันพวกใบไม้ใต้น้ำนี้ต่อไป จนผมนั้นได้มันมาเยอะแยะและเมื่อได้ของมาใหม่เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับนั่นก็คือการเอามันไปวิเคราะห์เพื่อที่เราจะเริ่มคราฟของใหม่ๆได้นั่นเองจากนั้นเจ้าซีของเราก็ได้กลับมาที่บ้านครับเพื่อจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการดำน้ำของเราจนผมได้คราฟเครื่องช่วยหายใจเวอร์ชันแรกของเรามาได้ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราหายใจใต้น้ำได้ประมาณแปดสิบวินาทีแต่นี่มันก็แค่เป้าหมายแรกเพราะว่าเป้าหมายจริงๆของเรานั่นก็คือหมวกฟองอากาศแหละครับที่มันจะทำให้เราหายใจใต้น้ำได้หลายนาทีกันเลยในวันที่ยี่สิบสองผมก็รีบจะมาเอากลับไปในบึงน้ำกันอีกครั้งจากนั้นเราก็เริ่มออกสำรวจทันทีผมก็ดำตามท่อน้ำลงไปด้านล่างนะครับและเราก็ได้มาเจอเข้ากับไดโนเสาร์หน้าส้นตีนด้วยละเว้ยหวัดดีเจ้าทีเร็กตัวน้อยและที่ด้านล่างนั้นเองเราก็มาเจอเข้ากับเกล็ดของปลาคราฟด้วยแหละผมก็เลยจัดการขุดมันมาทันทีและตอนนี้สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพวกก้างปลาต่างๆนะครับแต่เมื่อเราหาไปเราก็ต้องลุ้นไปด้วยว่าการหายใจของเรานั้นมันพอหรือเปล่าและปัญหาอีกอย่างของเรานั่นก็คือด้านล่างนี้มันก็มืดตื้อๆกันเลยนี่มืดจนแลอะไรไม่เห็นกันเลยทีเดียวละฮะแต่ผมก็ยังพยายามหาพวกเศษเกล็ดเศษก้างกันต่อไปแต่สุดท้ายเราก็ต้องขึ้นมาเหนือน้ำเพราะว่าเรามองอะไรไม่เห็นกันเลยล่ะครับและผมก็นึกขึ้นได้แล้วเว้ยว่าการที่เราจะสามารถว่ายน้ำได้เร็วๆเรานั้นก็ต้องมีตีนกบซะก่อนและตอนนี้ส่วนผสมของมันก็ขาดเพียงแค่ตีนของแมลงใต้น้ำนั่นเองเจ้าซีของเราก็เลยมาดำน้ำไปไปมาๆละครับเพื่อที่เราจะหาเจ้าตัวนั้นแต่แล้วเราก็มาเจอกับศัตรูตัวยักษ์เลยละเว้ยนั่นก็คือปลาคราฟนั่นเองซึ่งถ้าเราไม่หลบมันมันก็อาจจะมาแดกเราก็ได้นะครับอ้าวตัวชาดไงละมึงและแล้วเราก็มาเจอเจ้าจิ้งหรีดน้ำตัวนั้นทำให้พี่แกได้จัดการฆ่ามันไปทีละตัวสองตัวและผมก็ได้มันมาหลายอันเลยล่ะครับจากนั้นพี่แกก็รีบจับเอากลับไปในแลบและเราก็ได้มาเรียนรู้ของใหม่กันอีกครั้งเลยและพี่แกก็ได้ลงมาในถ้ำหลังแลบเพื่อที่เราจะมาเอาดวงไฟสีเขียวๆเพราะว่ามันจะสามารถคราฟเป็นทอร์ชไฟใต้น้ำได้ด้วยนะฮะและในตอนนั้นเองผมก็ได้มาเจอเข้ากับคะแนนวิทยาศาสตร์ด้วยเลยฮะ
I got the science.
และเมื่อเราได้ไฟสีเขียวนั้นมาแล้วพี่แกก็ได้ขึ้นมาบนบ้านจนพี่แกสามารถคราฟตีนกบและทอดไฟใต้น้ำมาได้ละฮะและเมื่อเราได้ทั้งสองอย่างมาแล้วพี่แกก็วิ่งกลับไปแถวบึงกันอีกครั้งเพื่อที่เราจะมาเก็บขี้ผึ้งใบบัวกันก่อนนะครับฟาร์มของไปก่อนนะน้องเดี๋ยวค่อยมาทำภารกิจต่อไปจากนั้นในวันที่ยี่สิบสี่เจ้าซีของเราก็ได้กลับไปสำรวจในบึงน้ำกันต่อเลยและรอบนี้มันก็ง่ายต่อการสำรวจของเรากันเลยล่ะครับเพราะเรามีไฟส่องสว่างกันแล้วเว้ยจนเราสามารถเห็นชิ้นส่วนต่างๆที่อยู่แถวพื้นดินทำให้เจ้าซีจัดการเก็บมันมาทั้งหมดเลยแต่เมื่อสำรวจต่อไปผมก็ได้มาเจอกล่องสมบัติวันพีซด้วยแล้วเว้ยเฮ้ยและถ้ากูน่าจะได้เป็นราชาโจรสลัดแล้วละมึงแต่ในตอนที่เราสำรวจเพลินๆผมก็ดันลืมไปแล้วเว้ยว่าอากาศของเรานั้นมันจะหมดและผมนั้นก็ว่ายหาฟองอากาศไม่ทันทำให้พี่แกขีดไปเป็นผีพรายกันเลยทีเดียวใต้เบอร์เบลอจังเลยกูผมก็รีบกลับไปเก็บกระเป๋าในน้ำนั้นกันจากนั้นพี่แกก็ได้สำรวจต่อไปอีกนิดจนของต่างๆในอุโมงค์นี้เกลี้ยงไปหมดเลยล่ะครับจากนั้นเราก็ได้ขึ้นมาเหนือน้ำเพราะผมจะมาคราฟเครื่องช่วยหายใจเวอร์ชันสองแล้วล่ะครับและมันก็คราฟได้พอดีเลย ยแต่ก่อนที่ผมจะไปเราก็นึกขึ้นได้นะครับว่าตอนนี้เราขี้เกียจวิ่งมากๆเลยพี่แกก็เลยมาทำที่โหนใหญ่ไปที่ใบบัวเพื่อง่ายต่อการเดินทางของเรานั่นเองนะฮะผมก็ได้วิ่งเวียนแบกไม้ไปมาอยู่สักพักจนในที่สุดสลิงโหนใหญ่ของเราก็เสร็จสิ้นไปกันแล้วและแล้วพี่แกก็เริ่มสำรวจต่อไปทันทีผมก็ได้ว่ายน้ำดำลึกลงไปในอุโมงค์นั่นกันอีกครั้งนะครับและมันก็มีเครื่องแรงดันน้ำอยู่ด้วยทำให้เรานี่ไปอย่างเร็วกันเลยเอาอย่างเร็วจี๊ดและเมื่อเราโดนน้ำนั้นพัดมาพี่แกก็ได้โผล่มาแถวแลบอะไรสักอย่างที่นี่แหละครับผมก็เลยรีบหาอากาศแถวๆนั้นกันเลยแต่เรานั้นก็ดันหาไม่เจอแล้วเว้ยแถมผมก็มีอากาศไม่เพียงพอที่จะเดินทางกลับด้วยทำให้เจ้าซีขยี้ส้นตีนขิดไปอีกครั้งกันเลยตายยังขี้เลยจ้าพี่แกก็จัดการโหนใยกลับไปยังบึงน้ำนั่นกันอีกครั้งแต่แล้วเราก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าแมงมุมน้ำแล้วเว้ยแถมตอนนี้เราก็ไม่มีอาวุธพอที่จะสู้กับมันได้ด้วยผมก็เลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียว ถ้าไม่นี่นี่กูตายแน่นอนและเมื่อเราหนีรอดจากมันมาได้ผมก็ซิ่งกลับไปยังแลบเดิมนั้นกันอีกครั้งจนผมสามารถเก็บกระเป๋าของเรามาได้ล่ะครับจากนั้นเจ้าซีก็ได้เข้าไปยังแลบแห่งนั้นต่อไปและมันก็มีจุดให้เราสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้วยทำให้พี่แกสามารถเข้ามาในแลบด้านบนได้แถมเราก็มีอากาศหายใจพอด้วยล่ะครับแต่แล้วเมื่อเข้ามาด้านในผมก็ต้องมาโซนตีนกับเจ้าหุ่นกระป๋องอีกแล้วล่ะเว้ย
My new submersible multi a closed loop system. Oh, I mean, what?
แถมตอนนี้เลือดของเราก็เหลือน้อยเต็มที่แต่ก็ยังดีนะครับที่เราสามารถจัดการมันไปได้ทุกๆตัวสายจุกมันก็ดีอย่างนี้นี่เองเนาะและแล้วเมื่อผมเปิดระบบของแลบนี้มันก็ได้ให้ quest ใหม่กับเราละครับนั่นก็คือการเปิดประตูไฟฟ้าใต้น้ำแห่งนี้นั่นเองพี่แกก็เลยรีบซิ่งกลับไปในน้ำนั่นกันอีกครั้งเพื่อหาจุดเปิดสวิตช์ล่ะครับซึ่งมันก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามจุดและที่แรกมันก็ตั้งหราอยู่หน้าแลบกันเลยส่วนที่ที่สองมันก็ไปหลบอยู่แถวแลบที่จมน้ำนะครับทำให้กว่าที่เราจะหามันเจอพี่แกก็เสียเวลาไปหลายวินาทีกันเลยจนทำให้เราต้องกลับมาสูดอากาศในแลบที่เราเปิดเอาไว้ก่อนหน้านี้กันเลยล่ะครับ เกือบขิดไปเลยละกูและมันก็เหลือเพียงแค่สวิตช์อันสุดท้ายแล้วล่ะครับและพี่แกก็มาเจอมันที่แอบอยู่หลังรากต้นไม้นั่นเองจนทำให้เราสามารถเปิดประตูแลบนี้ได้แล้วละเว้ยและเราก็ได้โผล่มายังแลบอีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จแต่ภารกิจของผมมันก็ยังไม่จบนะครับเพราะเรายังหาชิปของเจ้าสมบัติไม่เจอเลยผมก็ซิ่งเวียนหาประตูต่อไปเรื่อยๆแต่มันก็ยังมีประตูที่เราเปิดไม่ได้อยู่หลายบานกันเลยล่ะครับพี่แกก็เลยดำลงมาในน้ำกันอีกครั้งเพื่อที่เราจะหาทางกันต่อไปจนเราได้โผล่มายังอีกฝั่งหนึ่งแล้วจริงๆด้วยและที่นี่เองเราก็สามารถเปิดระบบของแลบนี้อีกครั้งได้แต่มันก็ยังเหลืออีกหนึ่งจุดที่เรายังทำไม่สำเร็จและแล้วเจ้ามารผจญมันก็ได้โผล่มาอีกแล้วล่ะครับพี่น้องและผมก็ต้องเสียเวลาในการอัดมันอยู่สักพักหนึ่งกันเลย จนสุดท้ายเราก็สามารถฆ่าพวกมันได้ทุกๆตัวและผมก็สังเกตเห็นนะครับว่าบนพื้นมันมีรอยเท้าส้นตีนอะไรบางอย่างของใครอยู่ด้วยละมึงแต่เมื่อผมเดินตามมันไป เราก็ได้มาเจอกับพวกหุ่นยนต์อีกแล้วล่ะนี่แต่สุดท้ายเราก็สามารถจัดการพวกมันไปได้ทุกๆตัวล่ะครับทำให้ผมได้โผล่มายังห้องโถงลับของแลบนี้และที่นี่เองเราก็ได้เจอกับ super ship ของเจ้าสมบัติด้วยละเว้ยและเจ้าซีก็จัดการเปิดโดมน้ำแห่งนี้กันเลยล่ะครับอุ้ยดูด้านนอกเห็นด้วยละมึงทำให้ภารกิจแลบน้ำของเรานั้นเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยและเมื่อออกมาจากแลบนั้นผมก็ดำน้ำเพื่อเก็บคะแนนวิทยาศาสตร์ต่อไปเรื่อยๆอีกสักนิดนะครับและเมื่อขึ้นมาจากน้ำพี่แกก็รีบซิ่ง speed ไปยังแลบต้นโอ๊กและเราก็ได้มอบชิปแลบนั้นให้กับเจ้าสมบัติทันทีผมกับมันก็ได้คุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆกันเลยนะครับและผมก็สรุปมาได้นั่นก็คือมันก็ยังมีชิปอีกหลายชิปที่เรายังหาไม่เจอกันนะฮะและมันก็ได้บอกว่าแลบต่อไปที่เราต้องไปสำรวจนั่นก็คือแลบหมอกที่อยู่ในดงพิษล่ะครับและว่ากันว่าแลบนั้นมันก็โคตรโหดใช้ได้กันเลยทีเดียวและหลังจากที่ผมทำภารกิจได้สำเร็จผมก็ได้คะแนนวิทยาศาสตร์มาเต็มเลยพี่แกก็เลยจัดการเรียนรู้สถานะใหม่ๆมาเลยล่ะครับจากนั้นเราก็รีบกลับมาที่บ้านและได้นอนในคืนนั้นไปเลย เฮ้ย มี cutscene ใหม่มาว่ะ เกิดอะไรขึ้น เสียงอูอี้คืออะไร อูอี้อูอี้เสียงอูอี้คืออะไรเฮ้ย
Body mass readout is in acceptable range.
การอ่านค่า มวลกายอยู่ในช่วงที่ ยอมรับ
The skin fold degradation is minimal.
ได้ การเสื่อมสภาพผิวหนังมีน้อย
Specimen vitals are stable and holding.
สัญญาณชีพจรทดลองความ เสถียรนะครับ
Looks like we've done it.
Great job, everyone.
ตอนนี้เรากลายเป็นตัวเล็กแล้วเหรอ วะเนี่ย
Let's set up three more trials for replication.
ทำได้ดีมากทุกคน ไปทำการทดสอบอีกครั้งนะครับ
Uh, sorry to crash your party. The Defense Department has arrived early to discuss Project Orc.
ขอโทษนะที่งานเลี้ยง คุณพังกระทรวงกลาโหมมา ถึงก่อนเวลา ผู้อำนวยการต้องการให้คุณอยู่ในที่ประชุม
The director needs you to be present at the meeting.
เอา
Not sure what's worse, our director or a three-hour meeting with the military.
ไม่ได้ใจ อะไรแย่กว่ากัน นะผู้ อำนวยการของเรา หรือการประชุมอันสุดแสนจะชั่วช้านั้น เฮ้ย ตอนนั้นเราเป็น
More nightmare visions.
ตัวเล็กแล้วนี่ อาจจะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะครับ
I was the subject of a nefarious science experiment?
ในวันต่อมาผมก็ต้องมาสร้างและสำรวจอาณาจักรของเรากันต่อไปนะครับและตอนนี้เรานะก็อยากได้ชิ้นส่วนของแมลงพ่นตอดเพื่อที่เราจะมาทำค้อนวีสองนั่นเองพี่แกก็เลยมาคาบหน้ากากกันแก๊สและได้ลงมาหาเจ้ายักษ์ตัวนั้นแถวๆหญ้าแห้งนะครับและมันก็อยู่ที่นี่ตัวหนึ่งพอดีและพิษของมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ด้วยจัดซีก็เลยใช้กระบองขยองเดชทุบใส่มันเข้าไปทันทีซึ่งที่จริงแล้วเจ้าตัวนี้มันก็ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับมีแค่ตดของมันนี่แหละที่ทำ damage กับเราและเจ้ายักษ์ตัวนี้ก็ตายห่าไปอย่างรวดเร็วกันเลยผมก็วิ่งไปมาเพื่อหามันต่อนะครับแต่ดูเหมือนว่าแถวๆนี้มันก็มีเพียงแค่ตัวเดียวพี่แกก็วิ่งจำมาบึดจำบึดไปยังอีกฝั่งหนึ่งของบึงน้ำจนผมได้มาเจอเข้ากับกล่องอะไรบางอย่างแหละครับและเมื่อเราไปกดมันมันก็เหมือนเครื่องเล่นเสียงอะไรสักอย่างนี่แหละมันคืออะไรล่ะเนี่ยแต่เมื่อลงมาจากมันเราก็ได้มาเจอเข้ากับแมลงพ่นขี้แล้วเว้ยผมก็เลยต้องจัดการตัวนี้ซะก่อนเลย แต่เมื่ออัดไปอัดมาจู่ๆดอกธนูของเรามันก็ดันหมดแหละครับแต่ผมก็สามารถใช้ดาบยุงแทงมันจนขิดไปได้และพี่เกก็ได้วิ่งเก็บดอกธนูจากนั้นเราก็มาอาศัยเจ้าแมลงตัวต่อไปทันทีผมก็ได้ฆ่าพวกมันไปตัวสองตัวนะครับแต่เราก็ดันลืมดูหน้ากากของเราแล้วเว้ยทำให้หน้ากากของเรานั้นแตกและพี่เกก็โดนพิษจนขิดไปเลยล่ะครับพี่น้อง <laughs> มินตดจนตายเลยเกอและเมื่อเกิดมาใหม่พี่แกก็รีบซิ่งกลับไปที่นั่นนะครับและได้เก็บกระเป๋ามาทันทีจากนั้นเราก็ว่ายน้ำกลับมาที่บ้านของเรากันเลยโอ้โหปลาตัวใหญ่โตมากเลยล่ะอีดอกและหลังจากที่ผมได้ชิ้นส่วนของแมลงตดนั้นมาเราก็สามารถคาบค้อน วี สอง ได้สำเร็จซึ่งเจ้าค้อนอันนี้มันก็สามารถทุบของต่างๆได้เยอะขึ้นด้วยเจ้าซีก็เลยวิ่งมาแถวๆกระป๋องน้ำและที่ใต้กระป๋องนี้เองผมก็ได้มาทุบฟันกรามนะครับและเมื่อเราทุบมันมาได้แล้วเราก็ได้ค่าพลังที่จะสามารถอัพความอึดและพลังอื่นๆของเราได้อีกด้วยซึ่งเจ้าฟันนี้มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับนั่นก็คือฟันทองและฟันธรรมดาที่มันจะแอบกระจายอยู่ทั่วแมปนี้กันเลยและเมื่อได้มาแล้วผมก็รีบกลับไปที่ศูนย์วิจัยและรีบอัพ stat ของเรากันเลยล่ะครับในวันที่สามสิบพี่แกก็เริ่มต้นวันนี้ด้วยกันมาเก็บน้ำแล้วครับเพราะว่าดอกธนูของเรานั้นมันไม่เหลืออยู่แล้วเว้ยแต่เมื่อได้หน้ามาแล้วมันก็มีวัสดุอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องใช้ในการ craft ดอกธนูนั่นก็คือไอเห็บหมาสีแดงๆนั่นเองทำให้พี่แกได้มาแทงกระหน่ำใส่มันกันเลยแต่เมื่ออัดไปอัดมาไอ้แมลงตดมันก็โผล่มาแจมด้วยแล้วเว้ยพี่แกก็เลยต้องหนีหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียวซิงไม่แล่ลังกันเลยล่ะครับพี่น้องแล้วเมื่อเราหนีรอดมาได้พี่แกก็กลับไปล่าเจ้าเห็บหมานั่นต่อไปครับจนเราได้มันมามากพอสมควรและเจ้าสีก็ได้กลับมาคาบดอกธนูที่บ้านของเรากันเลยผมนั้นก็ได้ฟาร์มไม้ต่อไปอีกสักหน่อยนะครับเพื่อที่ผมจะทำจุดเชื่อมต่อในการโหนกันจากนั้นเจ้าซีก็ได้โหนใยกลับไปยังต้นเบอร์รี่และก็ได้ต่อเติมจุดเชื่อมใยฝั่งนี้จนสำเร็จแต่ตอนนี้เราก็ยังขาดใยแมงมุมอีกเยอะมากๆเลยนะครับพี่แกก็เลยขึ้นมาบนต้นเบอร์รี่นั้นจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มเจ้าแมงมุมตัวน้อยกันยกใหญ่เลยซึ่งพวกมันก็จะอยู่ในไข่สีขาวกลมๆนี้นะครับและเมื่อเราทุบมันแตกเราก็จะได้ของต่างๆที่ไอ้พวกแมงมุมมันเก็บมาด้วยแหละและเมื่อฟาร์มไปฟาร์มมามันก็ทำให้เราได้สถานะใหม่นั่นก็คือเจ้าแห่งดาบมาเลยล่ะครับยังเจ๋งนะครับบอกเลยผมก็ได้ฟาร์มแบบนี้จนมาถึงตอนกลางคืนแต่ในตอนที่ผมกำลังจะกลับบ้านพี่แกก็โดนไอ้ยุงหน้าส้นตีนแดกจนตายหาไปอีกครั้งเลย ไอ้ยุงหน้าส้นตีนไอ้ ก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี สอง ของ หนึ่งร้อย วันใน Grounded โลกแห่งคนตัวจิ๋วนะครับก็ผมก็ขอเล่าไปทีละนิดทีละนิดก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวคลิปยาวเกินผมจะทำไม่ไหวเอานะครับผมเดี๋ยวก็ทำอาร์กันอีกเนาะ <laughs> ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บๆ